ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอรายละเอียดเต็มของ Thairung TR Transformer สองพันยี่สิบหก Military Edition ยานพาหนะอเนกประสงค์สายพันธุ์ไทยที่ถูกออกแบบและพัฒนามาเพื่อรองรับการใช้งานในภารกิจทางทหารและกึ่งทหาร โดยรุ่น Military Edition นี้มีการปรับปรุงทั้งด้านความแข็งแรง ความปลอดภัยสมรรถนะและความสามารถในการใช้งานในทุกสภาพภูมิประเทศ เริ่มจากการออกแบบภายนอกตัวถังมีลักษณะบึกบึนเส้นสายเหลี่ยมคมบ่งบอกถึงความแข็งแรง ทนทานต่อแรงกระแทกและการใช้งานหนัก ใช้วัสดุเกรดสูงที่ผ่านการทดสอบในสภาวะสุดขั้ว สีตัวถังเป็นโทน Military Green แบบด้านซึ่งช่วยพรางตัวในพื้นที่ปฏิบัติการจริง มาพร้อมระบบกันสนิมและเคลือบผิวพิเศษที่ช่วยป้องกันการกัดกร่อนแม้ในพื้นที่ชื้น หรือมีสภาพแวดล้อมที่กัดกร่อนสูง ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ให้ความสว่างสูงและใช้พลังงานต่ำ กันชนหน้าและกันชนหลังเสริมด้วยเหล็กกันกระแทก พร้อมจุดติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นวินดึงน้ำหนักสูงลิ้นกันกระแทก และตะขอเกี่ยวลากจูงด้านข้างติดตั้งบันไดข้างเหล็กแบบ Heavy Duty ที่สามารถรับน้ำหนักได้มาก และใช้ปีนขึ้นลงได้แม้สวมรองเท้าบูททางทหาร ล้อและยางเป็นแบบออฟโรดขนาดใหญ่พร้อมลายดอกยางลึกสำหรับวิ่งบนพื้นทราย โคลนและหินระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้รองรับน้ำหนักบรรทุกและแรงกระแทกจากพื้นที่ขรุขระได้ดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ TR Transformer สองพันยี่สิบหก Military Edition ยังคงความกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้หลายตำแหน่ง ขึ้นอยู่กับการปรับแบบภายในเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุทนทานต่อการขีดข่วน กันน้ำและง่ายต่อการทำความสะอาดแผงคอนโซล ปรับดีไซน์ให้ควบคุมง่ายแม้สวมถุงมือ อุปกรณ์ควบคุมทุกชิ้นถูกออกแบบให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและการกระแทก พร้อมติดตั้งจอแสดงผลกลางแบบดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อระบบ จี พี เอส และวิทยุสื่อสารทางทหารระบบปรับอากาศมีประสิทธิภาพสูง สามารถทำงานได้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัดหรือเย็นจัด หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาดใหญ่ ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำเพื่อรองรับการบรรทุกและการลากจูงหนัก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนน เช่นโคลนหิมะทรายหรือหินชันเกียร์แบบ Heavy Duty ที่ทนทานต่อการใช้งานต่อเนื่อง ระบบเบรกแบบดิสพร้อม เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เพื่อให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนลื่น ในด้านความปลอดภัย TR Transformer Military Edition มาพร้อมโครงสร้างเสริมแรงรอบคัน ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบทิศทาง เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องเคลื่อนที่ในพื้นที่จำกัดหรือมีสิ่งกีดขวางเยอะ พื้นที่บรรทุกด้านหลังสามารถดัดแปลงเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ทางทหาร เช่นกล่องเก็บอาวุธอุปกรณ์สื่อสาร หรือแม้กระทั่งแท่นติดตั้งอาวุธเบา TR Transformer สองพันยี่สิบหก Military Edition ไม่ได้เป็นเพียงยานยนต์แต่เป็นเครื่องมือปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อความสำเร็จของภารกิจในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนกู้ภัยในพื้นที่ห่างไกลหรือขนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รถคันนี้สามารถปรับแต่งและติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ตามความต้องการของหน่วยงานผู้ใช้งาน ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงของประเทศ และนี่คือรายละเอียดเต็มของ Thairung TR Transformer สองพันยี่สิบหก Military Edition ยานยนต์สายพันธุ์ไทยเพื่อปฏิบัติการอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย